ค่ะงานวิจัยนี้ได้รับความร่วมมือจากนักวิทยาศาสตร์นะคะทั้งจาก มหาวิทยาลัย จากภาคใต้คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะไปจนสู่ภาคเหนือคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ คณะวิจัยของพวกเราเนี่ยมีความสนใจและรวมทีมกัน จนจัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยขึ้นมาเรียกว่าเป็น ปฏิบัติการ BIM หรือ Operation BIM คำว่า BIM นะคะมาจากคำว่า Balancing Immune นะคะ Balancing Immune เนี่ย มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่า เกิดจากการที่ กลุ่มคณะวิจัยของพวกเราเนี่ยได้ร่วมมือกันค้นคว้าวิจัยและผลิต นะคะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำมังคุดนะคะหรือสารสกัดจากมังคุดก็คือ GM-1 นะคะผสมกับสารที่เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่เป็นพืชและผลไม้อีกหลายชนิดนะคะทำให้เกิด ฤทธิ์ที่เสริมฤทธิ์กันนะและมีผลต่อ ความผิดปกติในหลายระบบ ในร่างกายของเรานะ มีผลอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวนะซึ่ง ผลต่างๆเหล่านี้นะคะ เกิดจากงานวิจัยจากทีมนักวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่ง ปรากฏอยู่ บนสไลด์เนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มBIM ทีม
มีอะไรอยู่ในเปลือกและเนื้อมังคุดบ้างนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่เรา ได้ทำการค้นคว้ามานะคะ และ ในมังคุดนั้นสารเหล่านั้นมีฤทธิ์อย่างไรบ้างนะคะ นี่เป็นหน้าตาของสารประกอบที่สกัดได้จากมังคุดนะคะ จัดเป็นสารกลุ่มแซนโทนนะคะ มีทั้งในส่วนที่เป็นเปลือกและส่วนที่เป็นเนื้อนะคะที่ได้ทำการศึกษา นะ
นะคะจากการที่มังคุดเนี่ยสามารถที่จะใช้รักษาแผลได้นะคะเราก็เลยคิดว่าสารสกัดจากมังคุดเนี่ยก็น่าที่จะมี ฤทธิ์ในการต้าน จุลินทรีย์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบคทีเรียนะคะเราก็ได้ทำการทดสอบฤทธิ์ของสารสกัดจากมังคุดซึ่งเป็นสารสกัดกลุ่มแซนโทนที่พบมากที่สุดก็จะเป็น GM-1 และก็ GM2 นะคะ
เราจะวัด leukocyte accumulation ถ้าเกิดการอักเสบที่ไหน เม็ดเลือดขาวจะไปที่นั่นทันทีนะฮะแล้วก็ไปหลั่งพวก inflammatory mediators ต่างๆ แล้วนอกจากนั้นเราจะวัด ฤทธิ์ของ prostaglandin ที่อยู่ใน exudate นะฮะผลที่เราพบก็คือว่า GM1 เนี่ยสามารถที่จะลดพารามิเตอร์ทุกอย่างได้เลยทั้ง exudate formation leukocyte accumulation นะฮะ รวมทั้ง activity ของ prostaglandin แล้วก็ฤทธิ์ของมันก็จะเป็นประมาณ 3 เท่าของแอสไพรินนะฮะ
งานวิจัยที่มีผลจาก สารแซนโทนที่เราพบว่าเป็นสารที่เรียกว่า GM-1 แล้วก็มีฤทธิ์มากที่สุดครับ เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นยับยั้งข้อเสื่อมนะฮะจริงๆแล้วโรคนี้นี่ไดโนเสาร์ก็เป็นนะ เขาขุดกระดูกไดโนเสาร์ก็พบว่าเป็นร่องรอยของ osteoarthritis ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นโรคที่ ยืนยันได้ว่ามีมานานนะคนนีแอนเดอร์ทัลก็เป็นอันนี้คนปัจจุบัน งั้นคุณภาพชีวิตของพวกนี้ที่จะเสียไปหมดเลยคนที่อายุมากกว่า55 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป มีโอกาสที่จะเป็น osteoarthritis ในปัจจุบันพวกเราจะเห็นได้ว่างานวิจัยทางด้านมังคุดมาจากหาโครงสร้างหาอะไรต่างๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเราพบว่าเราเจอกลไก เกือบหมดเลย ทั้งหมดเลยระดับโมเลกุล สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วเราจะใช้กลไกหรือองค์ความรู้ทาง งานวิจัยเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง นะครับขอเชิญเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตตานะครับช่วยเล่าให้เราฟังในส่วนนี้ครับ
ครับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ Friends from USA, the Philippines, Malaysia, Singapore and Japan. Welcome. งานวิจัยที่เราทำมานะฮะ มาเริ่มจากการวิจัยสหวิชาการครั้งแรก ผมขอเรียนว่าเราคือนักวิจัยกลุ่มแรกของโลกที่ทำงานวิจัยเรื่องมังคุดอย่างเชิงสหวิชาการนะครับ ในปี 1978 31 ปีที่แล้ว หลังจากทำงานมาต่อเนื่อง 8 ปี แล้วก็มีงานวิจัยของเราก็เริ่มสู่สื่อมวลชนนะครับ ทั้งที่เป็น international publication แล้วก็ที่ เป็นสื่อภายในประเทศ 2528 นะฮะ รูปนี้คือท่านศาสตราจารย์ดรสง่าสรรพศรี ก็เป็นคนที่นำงานวิจัยออกมาของเราออกมาให้สัมผัสกับให้สื่อไทยรัฐนะครับ จะเห็นว่า 2528 นะครับ แล้วผมต้องขอเรียนตรงนี้นิดหนึ่งก่อนที่ผมจะลืม งานทั้งหลายแหล่เนี่ยผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง อยู่ๆผมไม่ได้ฝันขึ้นมาเอง ผมได้รับคำแนะนำจากลุงเขียวพัชริน เป็น ลุงเขียวพัชรินนี่คือใคร ลุงเขียวนะครับ ลุงเขียวคือนักการภารโรงที่ทำความสะอาดห้องแลบผมนะครับ ต้องให้เกียรติท่านนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยไอการให้เกียรตินักวิทยาศาสตร์หรือให้คนที่เคยทำงานพวกนี้มาแล้วเนี่ยน้อยมากในวงการวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ นี่คือหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์มติชนนะครับ ในปี 2529 นะครับ แล้วผมก็ให้มีการเขาก็ให้ผมเขียนรีวิวนะฮะ ตอนนั้นอยากจะตั้งชื่อว่าสุดยอด มังคุดสุดยอดปลอดภัยมันสโลแกนเหมือนคล้ายๆกับอะไรบางอย่างก็เลยเปลี่ยนเป็นสุดยอดปลอดอันตรายไปนะฮะ แล้วก็ผม จากสงขลานครินทร์ผมก็ไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ทำงานนี้ต่อเนื่องนะครับ ก็ปรากฏอยู่ในสื่อมากเลยนะครับมากเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นงานสุดท้ายที่เราพยายามร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อจะศึกษาสารสกัดของเราที่มี ฤทธิ์ต่อ HIV นะครับ ครับ แน่นอน สิ่งที่เราพบในห้องแลบ ทำให้เรานั่งไม่ติด เราอยากจะพัฒนาเป็นยา นี่คือการคิดในกรอบ เราก็คิดว่าถ้าเราคิดในกรอบปุ๊บเราต้องใช้เงินประมาณ500ล้านบาทอย่างน้อย แล้วก็ใช้ชีวิต อยู่กับมันอีกหลายสิบปี ผมก็คาดว่าผมจะอยู่120 ปีผมจะได้เห็นมันรู้เปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดนอกกรอบนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือผลิตเป็นเครื่องสำอางอันดับแรกก่อนนะครับสำหรับผู้มีปัญหาสิวและอาการแพ้เรื้อรังประสิทธิภาพสูงมากๆแล้วก็ประสิทธิภาพในนี้บริษัทเฮงเกลซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่เครื่องสำอางของประเทศเยอรมันก็ยืนยันนะฮะแล้วที่สำคัญครับขอเรียนตรงนี้ใครที่ทำเครื่องสำอางเกี่ยวกับมังคุดก็โปรดรับทราบไว้ด้วยอย่าไปใส่แทนนิน เพราะแทนนินคือสารที่ทำให้แทน TANNIN ใช่ไหมคือสารที่ทำให้ผิวคล้ำนะครับประโยชน์ของแทนนินก็คือใช้ฟอกหนังสัตว์ย้อมหนังสัตว์นะครับเพราะเอาออกซะ นี่ครับ แน่นอนคนหนึ่งก็คือผมเนี่ยคนที่หล่อกว่านะครับ และนี่คือสตรีชาวเยอรมันที่มีปัญหาสภาพผิวเรื้อรังนะครับก่อนใช้ หลังใช้สิวหายไปนะครับก่อนใช้ หลังใช้ ก่อนใช้รูขุมขนที่ลึกแล้วก็มีสิวประปรายหลังใช้รูขุมขนก็ตื้นสิวหายไปก่อนใช้ผิวหยาบกร้านหลังใช้ผิวเนียน แล้วก็สรุปผลครับ จะมีสีเขียวเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่4นะครับ แล้วก็มีสีแดงสี ม่วงการบินไทยเกิดขึ้น ดีสุดยอดนะครับแสดงให้เห็นว่ายิ่งนานสภาพผิวก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ทำ สบู่ ก้อนแรกของโลกที่มีสารสกัดจากมังคุดอยู่ แล้วเราก็ให้ อาสาสมัครซึ่งเป็นนักศึกษาของซึ่งเป็นนักวิจัยในห้องแลบของดร.สวรักษ์เราก็ให้เขาล้างหน้าวันละ2 ครั้งครับ ดูแก้มด้านซ้ายนะครับ นะฮะก็ชัดเจนนะครับ แล้วเราก็มีการทำ consumer response นะฮะ ก็พบว่าส่วนใหญ่ นะฮะก็พอใจก็ไม่มีใครไม่พอใจเลย เราทำครีมสิวครับ สีเขียวเกิดขึ้น เกือบจะ 100% ในวันที่ 4 นะครับ ง่ายๆแต้มเช้าแต้มเย็นนะครับ แล้วก็มีเครื่องสำอางในชื่อ กาซิเนีย ให้เกียรติกับ มังคุด Garcinia mangostana เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วครับ เราคงจะจำได้3 บาท 5 บาทเราจึงได้ร่วมงานกับสำนักงานวิจัยพัฒนาการเกษตรนะครับ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรผมต้องพูดให้ถูกเขาเป็นผู้สนับสนุนทุนผมเดี๋ยวเมื่อปีหน้าเขาจะ มาต่อว่ากันแล้วก็บริษัทแอปโกเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนซึ่งบริษัทที่ผมตั้งขึ้นเมื่อจะทำวิจัยพัฒนาผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราไปสู่ทั่วโลกนะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพเป็นสินค้าส่งออกลดปัญหาชาวสวน ทีนี้ GM1 ประสิทธิภาพหลากหลายเหลือเกิน ผมก็มาคิดดูว่า คำนวณดูว่าถ้าหากว่าเราจะใช้ GM1 เข้าไปในร่างกายแล้วเกิดให้ประสิทธิภาพทั้งหลายแหละโอ้โหต้องใช้ GM1 เยอะ ผมเองผมพูดว่า GM1 ดีผมไปลองกินเลย กินเยอะด้วยนะฮะแต่กินเยอะแล้วก็รู้สึกตึงๆผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ละ เราคงจะต้องหาวิธีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยปรับปริมาณการใช้ให้เหมาะสม ด้วยศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเภสัชจะรู้ว่าการเสริมฤทธิ์เนี่ยคือวิธีการที่จะใช้ในการพัฒนายาที่สุดยอดนะครับ ก็คือ1บวก1ไม่ใช่2แต่บวก1 1บวก1ได้ผลเป็น3เป็น4แล้วถ้าบวกกัน2ครั้งมันจะกลายเป็นฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้น 4-5 เท่า 5-6 เท่า 6-7 เท่านะครับ แล้วเราก็ทำการทดสอบเสร็จแล้วพอทดสอบเสร็จก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เป็นแคปซูลนะฮะแคปซูลครับ ที่เห็นแวบๆๆเนี่ยนั่นคือโมเลกุลของแอนติบอดี นี้ลองมาดูผลการทดสอบบ้างนะครับ และ วันนี้เป็นวันแรกที่เราประกาศในแวดวงของวิทยาศาสตร์เป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกนะครับ เอาดูโรคกระเพาะเรื้อรังก่อนนะครับ โรคกระเพาะเรื้อรังนี่เราทดสอบ กับอาสาสมัครโดยอาจารย์อำไพเป็นผู้ทดสอบเชิญอาจารย์อำไพครับ
ค่ะขอบคุณค่ะกลับมาอีกหนนะคะ คือหลังจากที่อาจารย์พิเชษฐ์ มีผลิตภัณฑ์แคปซูลแล้วมีคนเอาไปกินเนี่ยนะคะแล้วเราพบว่า คนที่กลับมาบอกเนี่ยบอกว่าที่เขาเคยปวดท้องเนื่องจากแผลกระเพาะอาหารเนี่ยมันหายไปงั้นเราก็อยากจะดูว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเราก็หาอาสาสมัครที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะคะ20 คนนะคะแล้วก็ให้กินแคปซูล2แคปซูลต่อวันเป็นเวลานาน4 อาทิตย์แล้วเราก็ ดูเราวัดโดยใช้ Visual Analog Scale ดู Pain Score นะคะว่า เราจะขีดเส้นให้เขาตั้งแต่0ถึง100มิลลิเมตร0ก็คือไม่ปวดท้อง100มิลลิเมตรก็คือปวดอย่างที่สุด และให้เขากะเอาว่าเขาปวดประมาณเท่าไหร่โดยขีดลงไปบนเส้นนั้นนะคะทีนี้ผลที่ออกมาเราก็พบว่า พอรวบรวม 20 คนแล้วในก่อนที่จะกินเนี่ย pain score ประมาณ 60 นะคะพอผ่านไป 1 อาทิตย์เราให้ขีดอีกนะคะก็ปรากฏว่ามันค่อยๆลดลงจนถึงอาทิตย์ที่4นะคะเราให้กินแค่4อาทิตย์เท่านั้นปรากฏว่าเกือบหายหมดเลยนะคะอาการปวดท้องที่เคยรบกวนการนอนหลับที่เคยต้องไปกินยาลดกรดอะไรพวกนี้ทีนี้เราก็อยากจะดูว่าจริงๆแล้วเวลากินเข้าไปเนี่ยมันไปมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างตับเป็นยังไงไตเป็นยังไงหรือระบบเลือดเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้อาสาสมัครทุกท่านเนี่ยเจาะเลือดก่อนรับประทานแคปซูลแล้วก็หลังจากนั้น4อาทิตย์ก็ให้ไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เราจะโชว์เฉพาะผลเลือดนะฮะซึ่ง ในผลเลือดนั้นมันก็จะบอกถึงการทำงานของตับและไตด้วยนะฮะซึ่งเราพบว่าค่าต่างๆที่ให้ก่อนและหลังเนี่ยนะฮะไม่มีผลเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะก็เรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยค่ะ
ครับก็เป็นการทดสอบ ตามหลักวิทยาศาสตร์สากล เราอยากจะเรียกว่าเป็น clinical study แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรียก clinical study เดี๋ยวจะถูกจับ เพราะ ไปเคลมเป็นยานะฮะแต่ว่าสรรพคุณมันชัดเจนอาจารย์นภัยมีอะไรจะคอมเมนต์
ค่ะที่ อาสาสมัครเขาพูดถึงว่า กินสเตียรอยด์แล้วโรคทำไมไม่หายสักทีอันนี้มันเป็น symptomatic treatment ก็นั่นก็คือรักษาตามอาการเท่านั้นมันไม่ได้รักษาสาเหตุของโรคหรือแม้กระทั่งยาในกลุ่มแอสไพรินหรือ NSAID อันนี้ก็รักษาแค่อาการนะคะมันไปยับยั้งอาการแค่นั้นแล้วก็ที่บอกติดสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องกินตลอดชีวิตอันนี้เป็นความจริงเพราะว่า เนื่องจากร่างกายเราสร้างสเตียรอยด์อยู่แล้วเพื่อต่อต้านสิ่งพวกนี้ทีนี้ถ้าเรากินสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ย มันจะมี feedback mechanism นั่นก็คือสเตียรอยด์จะไปกดต่อมหมวกไตไม่ให้สร้างสเตียรอยด์ต่อไปแล้วต่อมหมวกไตก็จะฝ่อไปฝ่อไปถ้าต่อมหมวกไตฝ่อเมื่อไหร่ร่างกายไม่มีสเตียรอยด์ที่จะไปทำงานอย่างอื่นร่างกายก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้มันก็เลยต้องกินตลอดชีวิตแต่ทำไมคนนี้เขาถึง สามารถที่จะ tail off แล้วก็หยุดไปได้นะคะก็คงจะมีคำอธิบายต่อไปค่ะ
ครับก็มาถึงคำถามที่พวกเราทุกคนอยากจะถาม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โอเค อาการที่ดีขึ้นในร่างกายนะครับเกิดขึ้น จากการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล จนเกิดภาวะของภูมิบำบัดด้วยตัวเอง ภูมิบำบัดที่เกิดขึ้นได้จากการเพิ่ม interleukin 2 ในร่างกาย interleukin 2 ก็ตัวที่เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย ในระดับที่พอเหมาะนะฮะ แล้วก็ลด interleukin 1 เมื่อกี้อาจารย์ปรัชญาพูดถึง interleukin 2 interleukin 1 ไปแล้วนะครับมีมากก็เกิดพยาธิสภาพนะฮะก็จะเกิดการแพ้ภูมิตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อลดก็ลดการแพ้ภูมิตัวเอง ลดการอักเสบในร่างกาย โรคทั้งหลายแหล่ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย 90% เนี่ยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือโรคที่ติดเชื้อง่าย มีภูมิคุ้มกันน้อยไปนะครับ ถามว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า เรามีข้อมูลยืนยันไหม อาจารย์ปรัชญาครับ
อาจารย์พิเชษถามผมว่าเอ๊ะปรัชญาจะพิสูจน์ยังไงได้บ้าง ผมก็บอกว่าวิธีการที่จะพิสูจน์ว่ามันลดปริมาณ interleukin 1 จริงๆก็คือต้องเอาเม็ดเลือดออกมา เพราะ interleukin 1 นี่มันสร้างมาจากเม็ดเลือดขาว แล้วมันต้องสร้างในช่วงเวลาที่มันมีเหตุการณ์ด้วยนะฮะ มันไม่ใช่ปล่อย interleukin 1 ออกมาแบบสเปะสปะ นั้นผมก็เลยทำการศึกษาวิจัยนะครับ โดยการที่เราลองเอาเม็ดเลือดขาวของอาสาสมัครออกมาในหลอดทดลองนะ แล้วก็ตุ้นด้วยสารที่เป็นเราเรียกว่าเป็น LPS LPS นี่ก็คือเป็น toxin ที่จาก cell wall ของแบคทีเรียดังนั้นไอ้ LPS นี่มันจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้มีปริมาณของ interleukin 1 เพิ่มมากขึ้น จากนั้นเราก็ยังใส่ LPS อยู่นะครับแต่เราก็บวกปริมาณของสาร GM1 เข้าไปด้วย สังเกตเป็นที่น่าสังเกตว่ามันจะเป็น dose response ที่มันสามารถที่จะลดระดับของ interleukin 1 ลงได้นะครับในระดับที่ต่ำมากเลยใช้ GM1 ที่ต่ำมากเลยนะฮะ การทดสอบในลักษณะนี้เป็นการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นการวัดปริมาณ interleukin 1 โดยใช้ test ที่ได้มาตรฐานนะฮะ เป็น test ที่เราเรียกว่าเราใช้ ELISA เทคนิค เราซื้อ test kit ที่ certify มาแล้วนะทำการทดสอบ
Interleukin 2 ซึ่งเป็นตัวเพิ่มภูมิคุ้มกัน เราก็วัดเหมือนกันอาจารย์ปัญญาครับ
วันหนึ่งอาจารย์พิเชษก็มาถามผมบอกว่าปรัชญาแล้ว interleukin 2 เป็นไงบ้างผมก็บอกว่าโหอาจารย์ <laughs> เป็นเรื่องที่ Amazing มากเลยนะ ในใจก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกนะฮะผมก็ลองทำการศึกษาโดยการเอา อันนี้ไม่ต้องกระตุ้นนะฮะ อันนี้เราต้องการดูซิว่าสารของเราเนี่ยมันจะไป induce ให้ interleukin 2 เพิ่มมากขึ้นไหมนะฮะเราก็เอาเม็ดเลือดขาวออกมาเหมือนเดิมนะฮะพวก interleukin 1 interleukin เนี่ยมันจะปล่อยออกมาจากเม็ดเลือดขาว แล้วก็พบว่ามีปริมาณเพิ่มมากขึ้น นะฮะ มีปริมาณจาก 100% ก็เพิ่มขึ้นไปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 120% นะโดยเฉลี่ย อาจจะมีบางกรณีที่มันขึ้นไปถึง 130 130 ได้นะฮะ
โอเค อันนี้เป็นผลจากการที่ คนรับประทานแคปซูลจริงๆแล้วก็เจาะเลือดมาวัดเลยอาจารย์ประชาครับ
ภาพสองภาพเมื่อกี้นี้หรือ experiment ที่ผ่านไปสองครั้งเนี่ยเป็นการเจาะเอาเม็ดเลือดขาวเขาออกมาในหลอดทดลอง อาจารย์พิเชษก็ยังไม่พอใจบอกปรัชญาเฮ้ยเราทำแคปซูลขึ้นมาแล้วเนี่ยคนกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ผมว่าโอ้ก็พอทำได้ก็ลองเกลี้ยกล่อมนะ PhD student ผมคนหนึ่งใน lab นะฮะให้เขากิน แคปซูล3แคปซูลเช้ากลางวันเย็นเช้ามาเขาบอกผมถามบอกว่าเฮ้ยหนุนกินแคปซูลหรือยังกลางวันก็เฮ้ยกินหรือยัง ประมาณ15วันนะฮะเราเจาะเลือดวันที่0คือก่อนกิน3 6 8 10และ15เราพบว่าปริมาณของ interleukin 2ในซีรั่มเขาขึ้นจริงๆนะฮะ ขึ้นตั้งแต่วันที่3เลยจริงๆแล้วในช่วงนี้มันก็คงจะค่อยๆขึ้นนะฮะ นะขึ้นวันที่3แล้วก็ลดลงมาจนอยู่ในระดับที่ประมาณ ผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ 200% นะเพราะอันนี้ประมาณ5ใช่ไหมมันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ10นะฮะ
ที่ดีก็คือว่ามันเพิ่มไม่เกิน ความต้องการของร่างกายนะครับเดี๋ยวจะกลับไปถึงจุดนั้น ครับ นี่ความรู้และผลการทดสอบที่เราได้รับจากการทดสอบแคปซูลเนี่ยเป็นพื้นฐานในการผลิต เพื่อที่จะเกิดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวสวน นั่นคือทำน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นสูตรบิม แล้วต้องให้มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกับแคปซูลเช่นเดียวกับแคปซูล บึ้มมาอีกแล้วล่ะ บึ้มมาอีกแล้วนะครับ Mangosteen Essence ไปสังเกตฮะ Standardized content of most active xanthone แน่นอน รสชาติต้องดีที่สุด ไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมสีสังเคราะห์ไม่มีกลิ่นสารเคมีไม่มีเติมกลิ่นสารเคมีครับไม่มีสารกันบูด ไม่มีการเอาเปลือกไปใส่ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีแทนนินสังเกตง่ายๆสีน้ำตาลเข้ม จากเปลือกมากจน เป็นพิษต่อตับได้ นะผมไม่ได้บอกว่ากินปุ๊บเป็นพิษต่อตับเลยนะแต่มันไม่มีการทดสอบนะกินต่อเนื่องไปนานๆแล้วมันจะเป็นหรือไม่เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องควรระวังไว้ แต่แม้ว่าเราจะไม่ใส่เปลือกเราก็มีปริมาณ GM-1 แซนโทนประสิทธิภาพสูงสุด นะฮะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลอยู่ปริมาณมากพอนะครับนั่นก็คือว่า ใน1ขวด สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้เท่ากับเนื้อมังคุด45ผลนะครับ แน่นอนครับ อร่อยสดชื่น สุขภาพสุดยอดด้วย BIM Essence นี่คือสโลแกนของเราครับ และนี่ก็คือผลการทดสอบ interleukin 1 จากการ ดื่มน้ำมังคุดอาจารย์ปัญญาครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมก็จริงๆแล้วผม <laughs> ต้องขอโทษอาจารย์พิเชษผมแอบทำ คือในใจผมคิดตลอดเวลาว่ามันจริงหรือเปล่าเรื่องอย่างเนี้ย แคปซูลเราพิสูจน์ไปแล้วอาจารย์พิเชษก็บอกให้ทำ BIM Essence ออกมาแล้วผมก็บอกว่า กินแคปซูลนี่มัน work นะ แต่กิน BIM Essence เนี่ยมันจะ work ไหมเราพบว่าเราเอา BIM Essence มาสกัด ฟังดีๆนะฮะเราเอา BIM Essence มาสกัด เพราะฉะนั้นเราจะมีสารสกัดที่ได้จากขวด BIM Essence ถูกต้องไหมแล้วเราก็เอาสารตัวนั้นน่ะ มาทดสอบกับเม็ดเลือดขาว หรือโดยการที่เราเหมือนเดิมนะเรากระตุ้นด้วย LPS กราฟมันเม็ดเลือดขาวของ อาสาสมัครและลูกศิษย์ผมนะฮะขึ้นไปเลยนะฮะมัน 124% แล้วมันก็ลดลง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 จนกระทั่งถึงเลยสังเกตนะครับว่ามันกลับมาสู่แบบ dose response อันนี้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะมันเป็นการทดสอบทาง in vitro โอเคไหมฮะ แต่ที่มันขึ้นแล้วมันลงมันปรับระดับนั้นเป็น in vivo แต่อันนี้เป็น in vitro
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันว่าเพราะเหตุใดจึงสามารถที่ช่วยแก้ไขปัญหา ทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นในร่างกายนะฮะ ทีนี้มาดู interleukin 2 ทำไมคนกิน แมงโกซิน BIM Essence แล้วสุขภาพดีขึ้นอย่างกระทันหันเหลือเกินนะครับ ก็พบผมว่าไปเลยนะอาจารย์ปัญญานะ พบว่านี่คือสภาพปกตินะครับเราให้ระดับ interleukin 2 นี่ให้อยู่ที่100แล้วเมื่อ เราเอา BIM Essence เนี่ยหยดเข้าไปนะครับ มันกระโดดขึ้นมาที่130ทีเดียวขึ้นมา 30% แล้วก็ร้อยวัดต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็อยู่ระดับเนี้ย อาจารย์ปรัชญาตรงนี้อาจจะ มือไม่ค่อยฉมังแล้วบ้างตรงนี้นะ แต่สังเกตดูว่ามัน level off มันมีการเพิ่มไปเรื่อยๆไม่มี dose response นะงานนี้นะมันถึง ceiling ของมันนะครับ มันดียังไงถึง ceiling ทีนี้ มาดูการดื่ม น้ำมังคุดที่เราทำน้ำ BIM Essence ของเรา1ขวดต่อวัน วันละขวดต่อเนื่องกัน3วัน4วัน5วัน6วันจนกระทั่งถึง15วัน เราอยากจะดูว่า interleukin 2 เพิ่มมากน้อยอย่างไร
เหมือนเดิมนะฮะ คือ ในใจคิดตลอดเวลาว่า in vitro มัน work ใน in vivo ก็แคปซูลมัน work แอบทำก็แล้วนะฮะว่าเอา BIM Essence มาสกัดแล้ว in vitro ก็ work อาจารย์พิเชษก็ challenge ผมบอกว่าปรัชญาเอา in vivo เลย in vivo เลย in vivo นี่แปลว่าให้คนกิน BIM Essence เลยจริง ๆ ดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะผมก็ไป convince ลูกศิษย์ผม เฮ้ยมีของให้กินฟรีวันละขวดเว้ย เอาไหมนะแล้วก็เจาะเลือดนะฮะความจริงเราให้เขากินวันละขวดตั้งแต่ก่อนเจาะเลือดเราก็เจาะเลือดเขาไว้นะฮะแล้วก็ก่อนกินนะฮะเราเจาะเลือดเขาไว้แล้วก็กินวันที่1 2 3 4 5 6จนกระทั่งถึง15ตอนแรกก็กิน ครั้งเดียวหมดเลยตอนหลังก็กินแบ่งกินอะไรทำนองแบบนี้อย่างไรก็ตามวันหนึ่งกิน1ขวด ก็เจาะเลือดทุกนะฮะแต่นี้จะเจาะเขาทุกวันนี่มือแขนเขาพุนแน่ ก็เลยเจาะเขาโอเควันที่3วันที่6วันที่10แล้ววันที่15จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเอาซีรั่มออกมาตรวจวัด interleukin 2 โดยใช้ ELISA test kit นะฮะซึ่ง sensitive มากและ specific มากนะฮะก็พบว่าปริมาณของ interleukin 2 เพิ่มขึ้นจริงๆนะฮะ เพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งแล้วก็ลดลงสู่ ระดับ ที่ผมอยากจะเรียกว่าอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์บอกน่าจะเป็นระดับที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมที่มันจะมี immune protective ได้
ครับ Interleukin 2 เป็นสารซึ่งอย.อเมริกา อนุญาตให้ใช้เป็นยาฉีด เข้าเส้นเลือดและฉีดใต้ผิวหนัง เพื่อที่จะ รักษามะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับ บริษัทหนึ่งในประเทศอเมริกาผมไม่เอ่ยชื่อนะครับในปี 2005 ขายยานี้ ในได้มูลค่า124ล้านบาท ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ แต่ยานี้แม้ว่าจะมีผลดีมากๆก็เกิดผลข้างเคียง เนื่องจากว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ คือใช้จนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่ามี side effect คือมากเกินไปก็หยุด แต่ side effect ที่เกิดขึ้นมันก็รุนแรงนะครับ จากนี้ไป มีความจำเป็นไหมที่ต้องฉีด interleukin 2 อีก มีความจำเป็นไหมครับ ทำไงครับ กินบิมใช่ไหม บริษัทยาเนี่ยเขาคงจะต้องมาฆ่าผมแน่ๆแหละนะฮะ ครับ Now by taking products from Operation BIM, we can boost the interleukin 2 level in the body by 3 to 4 times in 3 days without any side effect. At the same time, we can also remedy autoimmune related diseases. งานทั้งหมดนะครับ สวก.แอปโก้ร่วมทำงานกับศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยนะครับ เพื่อให้เกิดสุขภาพดีทั่วหน้า เพิ่มคุณค่าผลผลิต สร้างเศรษฐกิจชาติไทย
ค่ะ คงจะมีเวลาสักคำถามเพียงคำถามเดียวนะคะเราจะเห็นว่าเราอยู่กันอย่างเหนียวแน่นมากแสดงว่าสนุกสนานน่าสนใจนะแล้วมีทั้งความรู้แล้วก็ ความน่าสนใจในเรื่องราวด้วยนะคะมีคำถามสักหนึ่งคำถามไหมคะ ค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตเรียนถาม หนูเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ อาจจะมีความรู้น้อยนิดนะคะ ก็เท่าที่ฟังมามันยอดมากนะคะ <laughs> มันวิเศษค่ะ ทีนี้อยากจะเรียนถามว่าถ้าคนธรรมดาเนี่ย ยังไม่ได้มีโรคอะไรเลยนะคะ สามารถกินป้องกันไว้ก่อนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ได้แน่ๆครับ ระดับภูมิคุ้มกันของเราจะดีตลอดเวลาคือสมดุลตลอดเวลาไม่ใช่มากไปนะฮะ ผมเองผมรับประทานวันละ 1-2 แคปซูลนะครับไม่เคยเป็นหวัดอีกเลยนะฮะแต่เวลาที่เราเริ่มเจ็บคออะไรเนี่ยบางคนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายแหล่บอกว่าเจ็บคอแล้วก็อัด4 เม็ดแล้วก็หายนะครับปัจจุบันนี้ราคาไม่แพงแล้วเพราะเราต้องการทำให้ ผู้บริโภคทุกรายมีสุขภาพดีทั่วหน้าจริงๆครับก็เชื่อว่าปลายปีหน้านะครับ บิมแคปซูลและบิมเอเซน จะครองตลาดโลกครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นักวิทยาศาสตร์ไทยจะได้ภูมิใจจากการที่คิดนอกกรอบแล้วพัฒนาผลิตภัณฑ์จนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งและไม่เป็นสองรองใครในวิทยาการครับ
ขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์เป็นอย่างมากค่ะ